สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีสำหรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับ ทักทายนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของผมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ช่องของผมก็จะเป็นการหารายได้เสริมนะครับ ผ่าน เงินสกุลเหรียญดิจิตอลต่างๆนะครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ วันนี้ก็เอาเว็บขุดนะครับ เป็นเว็บขุดนะครับฟรี LTC Miner นะครับ มาฝากนะครับ เว็บตัวนี้นะครับก็เปิดมาแล้วนะครับ เป็นเวลานะครับ8วันนะครับ เปิด8วันนะครับ ซึ่งที่จริงเขาขุดได้หลายเหรียญนะครับ ขุดได้หลายเหรียญ ขุดDogecoin ได้ด้วย ขุดTRX ได้ด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมก็เป็นการขุด LTC นะครับ ในการสมัครนะครับ ก็กดไอ้ตรงคำว่าเริ่มได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เอาที่อยู่นะครับ กระเป๋าLTC นะครับ หรือว่า Litecoin นะครับ มาวางนะครับ ที่อยู่นะครับ คัดลอกมานะครับ โดยใช้จาก กระเป๋าไหนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็นกระเป๋า Faucet Pay นะครับ Faucet Pay นะครับ ดีที่สุดนะครับ เป็นกระเป๋า Faucet Pay หรือว่ากระเป๋า C Wallet นะครับ ใช้2กระเป๋านี้นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้จากกระเป๋าC Wallet นะครับ <coughs> เดี๋ยวขอเอาที่อยู่สักครู่ครับ เข้ามาในกระเป๋า C Wallet นะครับ แล้วก็กดไปตรง เหรียญ LTC นะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ครับ เพื่อเป็นการเอาที่อยู่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเชน LTC นะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกที่อยู่ตรงนี้ไปเลย นะครับ Copy ไปเลย Copy เรียบร้อยนะครับ ก็เอามาวางนะครับ วางเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ สามารถขุดฟรีได้นะครับ ขุดฟรีได้แต่นะครับ ถ้าเราจะถอนนะครับ เราต้องเติมนะครับ เติมเงินเข้าไป1ครั้งนะครับ ถึงจะถอนได้ นะครับ อันนี้ครับ ตรงประวัติบัญชีนะครับ นะครับ ผมได้ถอนไปนะครับ2รอบแล้วนะครับ การถอนเงินนะครับ อันนี้การฝากเงินนะครับ เงินฝาก เข้ามาขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 0.015 นะครับ LTC นะครับ 0.015 LTC 0.015 ประมาณ เท่าไหร่นะครับ นะครับ 0.015 นะครับ ประมาณ 37 บาทจุด67 สตางค์นะครับ ก็เผื่อค่าธรรมเนียมอีกก็ตีกลมๆนะครับตีคร่าวๆก็ประมาณ 40 บาทนะครับ 40 บาทสำหรับการฝากนะครับ แต่เรา อาจจะกดฟรีก่อนก็ได้นะครับกดฟรีให้ได้เยอะๆก่อนนะครับแล้วพอเราจะถอนเราก็เติมนะครับ เติมเข้ามา 40 บาทนะครับก็ถอนได้เลยนะครับ โอเคกลับไปที่เว็บนะครับจะกลับไปที่เว็บไซต์ นะครับ ถ้าเราเติมนะครับเราเติมมานะครับถ้าเราเติมมาแล้ว นี่ครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเงินฝาก นะครับ แล้วก็ประวัติบัญชี เราจะขุดได้อยู่1 เดือนนะครับ1 เดือนนะครับ นี่ครับก็จะมีบอกวันหมดอายุนะครับ วันหมดอายุนะครับ นี่ครับ วันที่30นะครับเดือน11นะครับ2023นะครับก็คือเดือนหน้านะครับ ผมก็เติมไปประมาณวันที่31นะครับวันนั้นก็ ประมาณวันที่31นะครับ ก็หมด1 เดือนนะครับ1 เดือน เติมครั้งหนึ่งก็ขุดได้1 เดือนนะครับแล้วเรามาดู ระยะคืนทุนกันนะครับว่ากี่วันถึงจะคืนทุนในการเติมนะครับ ลงเลื่อนลงข้างล่างครับ เนี่ยครับ ก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ขุด1 วันนะครับจะได้อยู่ 0.00324 นะครับ LTC นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขุดประมาณ5 วันนะครับขุด5 วัน เราขุด5 วันเราก็จะได้อยู่ 0.0162 นะครับ เราเติมไป 0.015 ใช่ไหมครับ เราก็ขุด5 วันก็จะได้อยู่ 0.0162 นะครับก็คือว่าคืนทุนนะครับคืนทุนนะบวกกำไรแล้วนิดหน่อยนะครับ ใช้เวลาแค่5 วันนะครับคืนทุนแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็ปล่อยยาวๆเลยครับขุดชิวๆไปเลยนะครับ กว่าจะครบ1 เดือนนะครับเหลืออีกตั้ง25 วันนะครับ ก็ปล่อยขุดยาวๆเลยนะครับก็รอถอนอย่างเดียวนะครับ นะครับส่วนใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วนการเติม ให้เรากดไปตรง กดไปตรงเงินฝากนะครับตรงเขียวๆตรงนี้นะครับกดตรงเงินฝาก แล้วเราใส่150นะครับเขาก็บอกว่าขั้นต่ำคือ150กิกะแอสนะครับตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ไป150นะครับ เขาก็จะแปลงมาเป็นเหรียญจำนวนที่เราต้องโอนไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้เรากดคำว่าซื้อเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เขาจะมีที่อยู่ขึ้นมาให้แบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็โอนเหรียญไปเพื่อค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ เผื่อค่าธรรมเนียมด้วย นะครับ ต้องให้เหรียญเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ห้ามน้อยกว่านี้นะครับ ถ้าน้อยกว่านี้เหรียญมันจะไม่เข้าไปในเว็บนะครับ คือเพื่อนๆจะเสียเหรียญฟรีนะครับ เวลาโอนไปนะครับ ต้องเช็คดีๆนะครับ นะครับ เช็คกันดีๆนะครับ โอนให้เหลือสักนิดนึงนะครับ หรือจะโอนมาสักประมาณ 0.016 ก็ได้ครับ 0.0165 ก็ได้ครับ เพราะเผื่อค่าธรรมเนียมด้วยครับ แต่ค่าถอนนะครับ เวลาอย่างกระเป๋า FaucetPay นะครับ โอนเท่าไหร่นะครับ เขาจะมีค่าถอนบอกอยู่นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อค่าโอนกันด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเติมนะครับผม แต่ถ้าถามว่าเว็บตัวนี้มันมีความเสี่ยงไหมความเสี่ยงมันก็มีทุกตัวนะครับ พวกเว็บไซต์พวกนี้นะครับ แต่ว่ามันลงทุนน้อยนะครับ มันลงทุนก็แค่40 บาทนะครับ ก็ ขุดเล่นๆนะครับ ชิวๆไปนะครับ40 บาทนะครับ นะครับสำหรับบางคนที่ไม่ติดอะไรมากนะครับ ก็40 บาทก็ขุดเล่นๆไปครับ เก็บเล่นๆไปครับเหรียญ LTC นะครับผม นะครับ การถอนนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการถอน ขุด1วันก็สามารถถอนได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ขุด1วันก็สามารถถอนได้นะครับ นี่ครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่นี่ครับ 0.0001 นะครับ นะครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ นะครับ ถอนขั้นต่ำ ขุด1วันก็ถอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าขุด1วันถ้าอยากถอนก็เติมไป ตามที่ผมบอกครับ เติมไปปุ๊บก็ถอนได้เลย เข้ากระเป๋าเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูด้วย ผมถอนยอด 0.00285 นะครับ ก็กดยืนยันคำขอ รอสักครู่ครับ ตรงนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ จนกว่าเขาจะรีเซ็ตขึ้นว่าถอนสำเร็จแล้วนะครับ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ คือโอเคนะครับ เนี่ยถอนเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขึ้น แถบเขียวๆนี้ขึ้นมานะครับ ถอนเรียบร้อยแล้ว เนี่ยสถานะนะครับจ่ายนะครับ นี่ครับถอนวันที่2นะครับในวันที่2เดือน11นะครับผม อันนี้ก็กดดูไอ เช็ค TXID ครับตรงนี้นะครับกดเข้าไป นะครับกดเข้าไป นี่คือที่อยู่ของผมนะครับ อันนี้ก็คือที่อยู่อีกคนนึงนะครับ ที่ถอนพร้อมกันนะครับ โอนจากกระเป๋านี้ไปนะครับ โอนไปนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับการถอน ก็รอประมาณ 5 ถึง 10 นาทีนะครับ กว่าเหรียญมันจะเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับ เพราะว่ารอทาง บล็อกเชนก็ยืนยันนะครับ อันนี้ที่ผมถอนไปนะครับ2ยอดนะครับ ถอนไปวันที่10นะครับ กับวันที่11นะครับ วันที่10กับวันที่11นะครับ ถอนไป2ยอดนะครับเดี๋ยวรอยอดใหม่เข้ามาครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แต่เข้าแน่นอนครับ เพราะว่าเขาโอนเหรียญแล้วนะครับ รอแก้ทางบล็อกเชนยืนยันนะครับ ก็เข้ากระเป๋าเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ลงทุนก็ 40 บาทนะครับ 40 บาท กดเล่นๆชิวๆกันนะครับ ใครสนใจก็ตามมาได้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันเรื่อยมานะครับ ก็รอติดตาม คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็จะมีอะไรมาอัปเดตให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ